สวัสดีครับ สวัสดี แม่แม่ทุกทุกๆท่านครับผม สวัสดีคุณแม่ทุกทุกๆท่านครับ วันนี้อากาศร้อนมาตัดหญ้า ให้น้องช้างเนาะตามบ้าน มากับควานอันครับ
ที่บ้าน
ผมมากับควานอันครับฮะ
บ้านนะเนาะ ครับ
สี่บ้านเนาะ
ที่บ้านนะเนาะ
ครับผม บ้านมีมีบ้านไหนบ้างเนี่ย บ้านพ่อน้องขุมทรัพย์
พ่อน้องครับ
พ่อน้องขุมทรัพย์ บ้านน้องสมโชค แล้วก็มงมงมองอะ
เจ้ากาครับ
บ้านจอกาครับ แล้วก็
โพทอง
โพธิ์ทอง
บูของเกลอีก
ปู่คำแก้วอีก โอ้มามากันสามสามคนครับ มาตัดมาไกลวันนี้
ตัดง่ายอยู่
มาไกลครับ โอ้ประมาณ
สามสิบกิโล
ประมาณสามสิบกว่าโลได้ครับผม หญ้าสวยมากครับนี่ นี่ก็พักพักเหนื่อย พักให้หายเหนื่อยก่อน เดี๋ยวค่อยลุยต่อครับผมสี่สี่บ้านเนาะ
ที่บ้านนะ
สี่บ้าน ห้าบ้าน
ที่บ้านตัดเบ่ง
<laughs> ห้าบ้านครับ ไปแบ่งกันกินครับคุณแม่ครับผม
เกี่ยงพี่มาดูเอง
ไปไปแบ่งกันกินครับก
เกี่ยงพี่มาดูเอง
็ ขอบคุณ ควานอันครับผมควานอันที่พามาตัดหญ้า
โอ้ แบ่งกันกินครับ
อืม วันนี้
เวลาเราไม่มีก็เราก็อาศัยคันรถเหมือนกันครับ
ครับผม ถ้าที่บ้านควานมีก็ก็ถ้อยที่ถ้อยอาศัยกันเนาะ ช่วงนี้ บ้านเจ้ากากับไอ้บ้านน้องสมโชคก็
แต่เต็ม
โอ้ขาดแคลนมาก <laughs> หญ้าหญ้ายังไม่โตเนาะ
ตกงานเลยเนาะ
หญ้ายังไม่ไม่โตครับ ก็ว่า มาอาศัยควานอันครับผม มาอาศัยควานอัน ขอบคุณมากๆครับผม
ไปกันครับ
เราชาวช้างด้วยกันก็พึ่งพาอาศัยกันครับผม
กินไม่ทันเนาะถ้าเชือกเดียวกินไม่ทัน
มี มีอะไร ก็พึ่งพาอาศัยกันครับ
ใช่
ยามควานมีควานก็ไป
ใคร ใครใครรู้
สามารถไปเอาที่บ้านควานได้ครับผม ก็แบ่งอาศัยกัน
กินไม่ทันก็เลยให้เป็นให้มาช่วยตัด
ครับ ครับหญ้าก็สวยมากครับนี่มาประมาณ
ได้
สามสิบกว่าโลได้ ประมาณสามสิบกว่าโลครับ
เปิดหน้า หน้าโจ้บ่หน้าหัวลอย
สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับ
ที่เราโจ้ มาต่อเอง
นะครับ ตอนนี้ก็พักเหนื่อยครับผม พักให้หายเหนื่อยก่อน
เอง เสียเอง
อากาศร้อนครับผม
นี่คือตุ้ม
อากาศร้อน
เอกโจ้ว่าเนาะปันนี้ไปมาตกไปเลย
นะครับได้ได้ครึ่งคันแล้ว ได้ครึ่งคันแล้วครับผม
สมุน คนเจ๊กีฬาคนเจ๊อุตสัต
สวัสดีครับผม สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับ
นับปารันมาเนี่ย โจ้ ไหนรู้จักเราไหนรู้จักเรา
ทางนี้เป็นยังไงบ้างเนาะครับผมทางนี้
เราว่าเนี่ย ยอดอะไรต้องหาบ้าง
อากาศร้อนมากครับผมวันนี้ อากาศร้อนมากครับ
เราว่าไม่โอเค มาคิดไม่ถูก
สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ยาดาครับผม สวัสดีครับผม
ลงมามันใจลงกระซับที่เราโอ้ยลงเงินเลยลงไปรถ
นะครับ ตัดหญ้าได้ครึ่งคันแล้วครับ ประมาณสามสิบกว่าโลได้ครับมานี้มาไกลครับ เกือบถึงเมือง เกือบถึงเมืองครับวันนี้
รวมๆแล้วก็ ยี่สิบเชือก
ก็ตัดไปก็ไปแบ่งกันกินครับ ผมก็แบ่งกันบ้านพ่อน้องขุมทรัพย์
หกหกเชือก
บ้านพ่อน้องขุมทรัพย์ บ้านใน
มาจึงหัว
โพ
สิบสิบเอ็ด
ฮะ
จึงหัว
โพทองบ่หมอ
บัวทอง
บัวทองครับบ้านบัวทองครับผมแล้วก็บ้านจอกาบ้าน น้อง น้องสมโชค
สมโชคกันเนาะ
ครับผม ก็สามสี่บ้านแล้วก็ปูคำแก้วบ่ ปูคำแก้วครับผม วันนี้ก็ได้อาศัยรถ บ้านจอกาครับผมก็กระบะสูงหน่อยก็จะได้ <laughs> ได้กลับไปเยอะหน่อยแล้วก็จะตัดต้นไม้ไปด้วยเนาะ
มันเยอะนะครับ ขากลับเราก็ไปเอาต้นไม้ด้วย
เราระหว่างขากลับก็ตัดต้นไม้ด้วยครับผมพอเปลี่ยนอาหารให้น้องช้าง เปลี่ยนอาหารพอได้กินหลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้ที่บ้านก็ขาดแคลนมากคุณแม่ครับผม ขาดแคลนมาก หญ้าก็สวยครับนี่ ตัดนิดเดียวก็จะเต็มรถแล้ว แน่นมากหญ้าแน่นมากครับนี่ มีแต่วัยรุ่นครับผมมากับวัยรุ่นมีควานอายุมาก แก่อยู่คนเดียวครับผม
หัวหน้าเด็กน้อย
<laughs>
ไปกัน
หญ้าสวยมากครับผมแต่ระยะทางไกลหน่อยครับ แม่ครับผม
เ
หญ้าสวยแต่ว่าระยะทางไกลหน่อย นะครับ
ก็มึงไงอีผู้ หวานตะวัน
ครับหน้านี้ก็ประมาณนี้ครับผม
ยาวเนาะ
ครับ
พอแจกยาหื้อ
โอ้เยอะเยอะครับผมเยอะ
แต่เดี๋ยวก็สะสะ
ขอขอบคุณครับผมขอบคุณควานอัน
งูสปอยแจกยาไหม
ที่แบ่งปันให้พวกเราครับผม
ถ้าเราไปลงเนาะทำไมเนาะ
ก็เยอะครับคุณแม่ครับผม
มันมาสู้มาให้อะไร
เหลืออีกเยอะเลยหนึ่ง
ลงนะแต่มาตัวไม่ได้ อย่าไม่ต้อง
มาไกลหน่อยแต่ก็หญ้าสวยครับผม พอได้ให้น้องช้างกินครับผมยามที่ ยามหน้าแล้งครับผมยามหน้าแล้งนี้ก็ พอได้ให้น้องควานไอ้ น้องช้างกินครับผม ก็สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับผมสวัสดีแม่ๆทุกๆท่านครับสวัสดีพี่ปุ้ยครับ หญ้าดูดี <laughs> ดีกว่าที่บ้านเยอะครับผม หญ้าดูดีครับผมดีกว่าที่บ้านเยอะตอนนี้ก็พักพักให้หายเหนื่อยก่อนครับผมก็มาตัด ทำธุระที่บ้านเสร็จ เก็บขยะให้น้ำช้างอะไรเสร็จก็มาครับผมเดี๋ยวขากลับก็จะตัดไม้ครับผมตัดต้นไม้
หาเวลาพุทโธนะ
ค่าหญ้าแพงไหมคะก็ได้ความเมตตาจากควานอันครับผม <laughs> ควานอัน แบ่งให้ครับผมแบ่งแบ่งให้กินก็ควานก็ว่าจะ
ครับ
มีน้ำใจพอช่วย
ถึงวันหนึ่งเราไม่มีเราก็อาศัยเขาเหมือนกันครับ
ครับผมก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนาะ
ถึงวันหนึ่งเราไม่มีเราก็อาศัยเขาเหมือนกัน
ซื้อแพงไหม ควานอัน
ครับ
ซื้อแพงไหมตรงตรง
ก็แพงอยู่ครับ
อืม
แต่ก็ได้ถูกกว่าซื้อทางบ้านเรา
ครับก็ควานอันก็บอกว่าแพงเนาะแพงแต่ว่าซื้อถูกกว่าทางบ้านเรา
แต่ระยะทางไกลเลย
เพราะว่าทางบ้านเราก็นิดๆหน่อยๆก็
ค่าแบบค่าส่วนนี้ครับแถวบ้านเราเป็นหมื่นครับ
<laughs> นี่ นี่ ถามควานโจก้าครับ
ครับผม
เพราะว่าไปซื้อนิดนิดเดียววันนั้นควานก็
สามพัน สามพันคะแนนครับ
วัน ครับ
แต่แบบนี้เป็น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 หมื่นเป็นหมื่นผมก็สู้
ไม่กี่วันหมดแล้วครับ
ตัด
แล้วนี่
ตัดได้ตัดได้
สองสามวัน
สอง
ไม่ไม่ถึงอาทิตย์นะครับประมาณอาทิตย์
ตัดได้ไม่ถึงนั้นก็หมดเนาะ
ครับแต่จำเป็น
หญ้าหญ้าไม่ได้สูงงี้เนาะ
แค่เอวครับ
แค่
แต่จำเป็นเนาะจำเป็น
เพราะว่าความไม่เราไม่มีอาหารให้น้องช้างเนาะมันก็จำเป็นต้อง
ไม่มีจริงๆมันไม่มีจำเป็นต้อง ซื้อครับ
ครับผมมันไม่มีทางเลือกเนาะ แต่เราก็ดีนะควานอันเขามาหาได้ไกลครับก็เลย ควานอันมา
รู้เขาบอกว่าไม่มีเขามาเขาก็ถามมามียากินไหมก็บอกว่ามีอยู่
อืม ครับ
ก็ตัดเอา
พอมาตัด ขอบคุณมากๆครับผม
อีกอย่างก็เรากินไม่ทัน
ครับผมเดี๋ยวมันจะแก่กว่านี้ถ้าถ้าล้มก็
ช้างเชือกเดียวกินไม่ทัน ถ้าถ้าว่าเราตัดช้ากว่านี้ก็ล้ม
ครับล้มแล้วก็
ไม่ตัดยาก
มันก็ตัดยากครับผม ดีก็มาแบ่งมาแบ่งกัน ครับผมยามควานมีก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยครับส่วนไอ้ส่วนมากก็จะอาศัยเขาครับผมเพราะว่า <laughs> ส่วนมากก็จะอาศัยเขา ก็สวัสดีครับผมสวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับสวัสดีพี่ปุ้ยครับผม สวัสดีพี่
ครับ
สวัสดีพี่ปุ้ยครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับยังไม่ได้กินข้าวเช้าครับนี่ สวัสดีครับผม
เดินทางไกลครับ
ครับยังไม่ได้กินข้าวเช้า
กิน
เดี๋ยวขากลับเห็นร้านก๋วยเตี๋ยว
กินวันละมื้อครับกินวันละมื้อ
<laughs> ขากลับเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวค่อยแวะครับผมก็ รีบเนาะเดี๋ยวยังไปขึ้นต้นไม้อีก
ครับ
ยังไปตัดต้นไม้ให้ ไอ้ น้องช้างอีกครับผม เพราะว่าช่วงนี้ ก็ช้างก็ถ้ากินอ้อยเยอะก็
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง
ท้องครับผมอากาศอากาศเปลี่ยนแปลงบ้างร้อนแล้วก็
เปลี่ยนแปลง ถ่ายท้องบ่อย
ทำให้ ครับผมถ่ายทะถ่ายท้องบ่อยเนาะ
ถ้าช้างที่มีอายุหน่อยก็จะไม่ค่อยเป็นไร
ครับ อืม
ช้างที่มีอายุหน่อย
ครับ ก็สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับผม ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราครับนานๆได้ลงคลิปทีหนึ่ง <laughs> ก็ไม่ค่อยถนัดครับคุณแม่ครับผม ไม่ค่อยถนัดก็พูดไม่ค่อยเก่งครับ พูดจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
จะได้พูดกับพูดไม่หยุดบ่
นี่ ควาน <laughs> ควาน
<laughs>
บ้านจอกาเนี่ยก็พูดไม่ค่อยเก่งครับ
คนไม่เก่ง
พูดพูดไม่ค่อยเก่งถามคำตอบคำครับคุณแม่ครับผมก็มีแต่นั้นครับผมยังไงก็ฝากเมตตาด้วยครับผมฝากเมตตาพวกเราชาวช้างตกงานเนาะ บ้านจอกาก็ตกงานครับผมแล้วก็บ้านน้องสมโชคก็ตกงานควานอันตกงานไหม
ทีมงานเราเนี่ยแบบไม่รับงาน
ฮะ
ปานนั้นไม่
เช้า
ฮะ
ตกงานเลย
นี่ช้างแต่ละเชือกไม่มีออกงานเลยหรอก
ปานนั้นตกงานที่เขาดีมาตก
บิโต
ครับผม
มีคนงาน
ไม่ไม่ไม่เคยไม่รับงาน
อืม
เลี้ยงช้างเราเลี้ยงไม่รับงาน ไม่ใช่อะไรมันไปไม่ได้
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าควานขี้ขี้เกียจนะ
เขาไม่มาติดต่อดิ
<laughs>
ถ้ามีงานก็เราไปครับ
ครับ
อาศัยความรุดเนี่ยเอา
ก็ ครับผม
เอา พลาย สมโชคแล้วไปต่อไป
ครับผมก็ถ้ามีงานมีอะไรก็พอจะได้ให้ควานอันไปเดินคุมให้หน่อยเนาะ ควานอัน
ไปได้ครับไปไป
ครับผมควานอันก็จะเก่งหน่อยส่วนควานรถก็ไม่ไม่รู้เรื่องครับผมก็ให้ช้างเลี้ยงให้ช้างสอนคนครับ
จริงๆแล้วเขาอาศัยไปเรียนรู้เอาข้างหน้า
ครับผม <laughs>
การเจรเชือกก็นิสัยไม่เหมือนกันเนาะ
ก็สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับผมสวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับผม
บางมือจ้ามันที่ยังมือกันนะครับ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องสมโชคครอบครัวไอ้
ไปเกมมาว่าใส่ไงไปดู
น้อง จอกาเนาะจอกาโพธิ์
ครับผม
บัวทองครับ
บัวทองครับผมแล้วก็ครอบครัวของควานอ้วนครับผมวันนี้ควานอ้วนไม่ได้มาเนาะตามปกติพวกเราก็จะไปด้วยกัน ไปด้วยกันครับ
ไปนู่นเลยครับไปเช้ากลับเย็นครับ
ครับ <laughs> <laughs> ควานอ้วน ควานอ้วนก็ถ้าได้เดินเครื่องก็จะเต็มคาราเบลหน่อยครับหนักครับ
เป็นคนใจเย็นครับเป็นคนใจเย็น
ใจเย็น ก็จะออกลากหน่อย ไปไหนก็จะนานหน่อยครับผม วันนี้ก็มาไลฟ์ให้แม่ๆได้ดูครับผมว่า ยังไงเนาะก็เดี๋ยว พอตัดได้ พอได้แบ่งกันกินแล้วก็จะไปตัดมาต้นไม้ต่อครับผมขากลับก็จะได้แวะ
สองสามวันมาครั้ง
กินข้าวเช้าเนาะ เดี๋ยวก็ได้แวะกินข้าวเช้าครับผมตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้
สองสามวันก็มาสองสามวันก็มา
ก็สวัสดีครับผมสวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผม ครับ พี่น้อง
ดีมียาตัดแต่ไม่ขี้เกียจแล้วถ้ามียาตัด
มีน้อง ชาวช้างครับผมก็ตื่นเช้าขึ้นมาถ้ามีหญ้าเตรียมมาให้น้องช้างแล้วก็ มีกำลังเนาะมีกำลังมีทางไปนะครับ
ถ้าไม่มียาด้วยยิ่งเหนื่อยไปหน้านะครับถ้าไม่มียาให้ตัด
ครับผม ก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะ
ถ้ามียาตัดแบบนี้ไม่เหนื่อยแล้วครับไม่ขี้เกียจแล้ว
ครับ ครับผมถ้ามีหญ้า ไม่ใช่อะไรถ้าเรามีหญ้ามีอาหารเตรียมไว้ให้น้องช้างแล้วก็ เราก็
ไปไหนก็สบาย
ครับเราไม่เป็นห่วงเนาะ ครับถ้าน้องช้างที่บ้านไม่มีอาหารกินก็ ไปไหนก็จะ คิดมากนะครับผมก็อยากให้น้องช้างอันนั้นเนาะ กลัวแต่ไม่มีอะไรกิน <laughs>
ถ้ามีอาหารแล้วจะไปไหนมาไหนก็ฝากให้ใครดูแลให้ก็ได้ครับ
สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับผม
ร้อนว่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพัก ช่วงพัก
พักเบรก
ครับช่วงพักเบรก
ต้องบีกับร้อนครับ
ดูดูควานเตี้ยจะดูไอไอกล้องยังไงครับผม
ไอ้ครับ
ไม่เคยเข้ากล้องเนาะ
คุยไม่เก่งครับผม
ครับ
อยู่แต่หลังกล้องครับ
ควานก็เหมือนกันครับผมก็จะไอไอกล้องครับผม ไอไอ
นี่นะครับออกจากบ้านมาแต่ละครั้งครับ
ครับก็เที่ยง
กว่าจะได้เข้าบ้านก็
เราเราออกมากี่โมง พนันประมาณ
ในเก้าโมงเก้าโมงเก้าโมงแปดเก้า
อืมเพราะว่า
แปดโมง
เจ็ดแปด
ทำธุระเสร็จเนาะ
แปดโมงกว่า
เจ็ดแปดโมงเก้าโมง
ทำธุระเสร็จครับ
ทำธุระเสร็จ
ครับผมทำธุระเสร็จก็
ก็จะเดินทางมาถึงก็ไกลครับ
ครับก็
สามสิบกิโลครับ
สามสิบกว่าโลเนาะไปกลับก็หกสิบโล
ครับ
ครับผม ครับก็จะเดี๋ยวก็จะรีบตัด รีบตัด
ว่า เดี๋ยวน้องช้างจะรอนาน
ให้ให้แต่กลับทันตอนเที่ยงเนาะ
ครับผม ไม่ พวกเราจะเป็นลมไม่ใช่อะไรเราหิวข้าว <laughs> ครับยังไม่ได้กินข้าวเช้าครับผม
จะไม่ได้กินข้าวเช้า น้องช้างต้องต้องอิ่มก่อนครับ
ครับผม
ถ้าเขาไม่เห็นเขาว่าคิดคนเขาคิดว่าเรานอนนะที่ไหนได้เราเป็นลม
<laughs>
เขาคิดว่าเรานอนพัก
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับครับผม ก็มาอัปเดตครับผมมาไลฟ์ให้แม่ๆดูครับผม
เปิดรับงานแล้วบ่สมโชค
อ่า ครับ
เปิดรับงานแล้วบ่
ครับผมบันสมโชคก็เปิดรับงานครับผมรับงาน งานแห่งานแต่งงาน <laughs>
ตามวิธีมงคลต่างๆนี่ว่าคือไง
ครับผม
เปิดรับรับเลยครับรับเลย
จัดนะ
โอ้ทางนี้ต้นมะพร้าวเยอะครับผมต้นมะพร้าวอะไรเยอะครับ
อาหารน้องช้างเยอะครับตรงนี้
อาหารน้องช้างเยอะครับ ถ้าช้างที่บ้านเรามาอยู่อย่างนี้น่าจะอุดมสมบูรณ์เนาะ
สบายเลยครับ สบาย
เพราะว่าน่าจะ อยู่ดีกินดีเนาะ
ครับ
อันแต่ก็ว่าไกลหน่อยเนาะแต่ต้นไม้ข้างทางมีแต่ต้นไม้
ไกลครับ
อย่าง
ที่
ขี่ช้าง
ว่านะครับบ้านเขาไม่มี
ช้าง
กินได้ครับ
บ้านบ้านบ้านเขาไม่มีช้างเขาก็
อืมครับผม
อาหารการกินเขาจะเหลือ
แต่ช้างไปอยู่ตรงไหนก็รู้สึกว่าจะหมดตรงนั้นเนาะ
หมด <laughs> จะหมดครับผมช้างวันหนึ่งกินเยอะครับ
ขึ้นไม่ทันนะพูดง่ายๆพูดขึ้นไม่ทัน
ครับ <laughs> ขึ้นไม่ทัน
ขึ้นไม่ทัน
ครับผม
ไม่ทันจะขึ้นด้วย
<laughs> ขึ้นไม่
มาก่อน
ไม่ทันเนาะนี่ถ้าอยู่แถวๆบ้านเรานี่หญ้าคงหญ้าคงไม่ได้โตขนาดนี้
อีกอย่างอีกอย่างแถว
ไม่
แถวนา
เนาะอัน
โตครับ
แถว
อะ
ไม่มีไม่มียาวขนาดนี้แล้ว
นา
เข้ามาลึกด้วยเนาะเข้ามาลึกถ้าอยู่ข้างทางก็คงจะไม่เหลือเนาะ
ครับ
ผมดูต้นไม้ข้างทางก็ ฝากค่า ข้าวค่าน้ำให้ควาน รถกับเพื่อนๆห้าร้อยเดี๋ยวโอนให้โอ้ขอบคุณมากครับผม
ครั บขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณพี่พี่ปุ้ยครับผมขอบขอบคุณพี่ปุ้ยครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพวกเรารอดแล้วอันวันนี้
รอดแล้วครับ มีมีมีกำลังขึ้นเยอะเลยครับ
<laughs> ว่าจะกลับไปกินข้าวบ้านครับผมเพราะว่ามีทุนน้อยเติมน้ำมันก็หมดแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ครับผมช่วงช่วงนี้ก็ไม่ไม่ว่าแต่ใครครับผมเนาะควานก็กรอบมากครับช่วงนี้ <laughs> ไม่ได้กรอบธรรมดาครับ
คือก็ควานรถเขาก็มาขอขอขอซื้อนะครับแต่ผมก็ไม่ได้
ครับผม ก็
ไม่ได้คิดนะครับไม่ไม่เอาครับ
ไอ ตอนแรกๆครับผมก็มากินของควานอันเฉยๆเราก็เกรงใจครับผมเนาะ
แต่แม่ครับผมก็ไปถามแม่แม่เขาบอกว่าผมไม่เอาครับให้เป็นค่าเติมน้ำมันพากันมาตัดเอาครับเป็นค่าน้ำมัน
ก็อยากจะช่วยเหลือเนาะช่วย อืม ครับผมก็พวกเราหลายเชือกกว่าควานอันครับผมไม่ใช่อะไรก็
อีกอย่างให้ไม่ใช่แล้วมันกินไม่ทัน
<laughs>
มันกินไม่ทันจริงๆนะครับแค่ช้างเชือกเดียว
ก็แม่แม่ควานอันก็ใจดีครับผมใจดีมาก ก็เราก็อยากช่วยพวกเราหลายเชือกบางทีไป
อีกอย่างเราก็เผื่อพึ่งพาอาศัยกันนะครับผมถ้าเราไม่มีจริงๆเราก็
เนาะ ครับผม
ไปพึ่งกับควานรถนะครับ
<laughs>
กับควานเตี้ยนะครับผม
ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆครับผมที่ เมตตาพวกเราครับขอให้พี่ปุ้ยและครอบครัวครับผม มีสุขภาพที่แข็งแรงครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับผม ร่ำรวยร่ำรวยครับผมร่ำรวยร่ำรวยควานก็ไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว <laughs> เพราะว่าน้องช้างน้องวันดีกับไอ้ น้องสมโชคก็อยู่คนละที่เนาะ
ครับ
ช่วงนี้ก็เข้าโรงเรียนครับผมเข้าโรงเรียนให้อาจารย์อันอาจารย์อาจารย์อ้วนครับผมอาจารย์อ้วนสอนให้ครับก็
เข้าโรงเรียน
ช่วงนี้ก็มาอยู่บ้านจินดาเนาะเมื่อวานก็ไป test แล้วไป test แล้วผ่านไหมควานอัน
ผ่านผ่านครับผ่าน
ผ่านไหม
นิ่งครับนิ่ง
ครับผมน้องสมโชคก็
คือเขาเขาเคยเขามีพื้นฐานอยู่แล้ว
ครับผมคือน้องมีพื้นฐานอยู่แล้วแต่ว่า
เขามีพื้นฐาน พื้นฐานเขามีมาดีอยู่แล้ว
ช่วงหลังๆก็ มาเกเรหน่อยครับผมมาเกเรหน่อยก็
อีกอย่างก็เขาเข้าวัยรุ่นนี้
ครับเขาโตขึ้นเป็นหนุ่มขึ้นก็
ตกมันอะไรก็เปลี่ยนนิสัยก็เปลี่ยนเลย
ครับผม บวกบวกกับควานไปจับน้องวันดีด้วยนะครับแต่ก่อนเขาไม่ค่อยถูกกันกับไอ้ควานน้องวันดีครับ พอควานไปจับน้องวันดีก็ อาจจะเป็นอาการน้อยใจครับเนาะ น้อยใจว่าทำไมไปจับอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ทำให้ เขาก้าวร้าวครับผม <laughs> ทำให้น้องเขาก้าวร้าวนิดนึงครับ
แล้วล่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับผม ขอบพระคุณพี่พี่ปุ้ยมากๆครับผม
ครับ
ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับผม ร่ำรวยเงินทองครับผม
เออช่วงนี้เราก็จะช่วยจับช่วยดูเรื่อยๆครับ
ครับผมก็ต้องอาศัยพวกเราชาวช้างเนาะ
เพราะว่าจับได้เยอะจับจับได้หลายคนยิ่งดี
ส่วนมาก <laughs> ส่วนมากครอบครัวพวกเรานี่เป็นเป็นไอ ช้างพลายเกือบทุก เกือบทุกเชือกเนาะ
ครับ
จะไม่ค่อยมีไอช้างพังเนาะ
จะมี จะมีแค่ควานอ้วนครับมี
มีแต่ควานอ้วน อู้ไม่ใช่พลาย
เชือกเดียว
พลายหมดบ่ควานอัน
สองสองกับถุงเงิน
ฮะ
ถุงเงินแต่เขาแต่ถุงเงินอยู่บ้าน
ไม่ไม่ที่ที่พวกเรากลุ่มพวกเราเนี่ย
มีแต่
เชือกเดียว
ทรายครับ
อย่างบ้านจอกานี่ก็พลายสามเชือกเนาะ
สามสาม
ครับผมบ้านน้องสมโชคก็สอง
สอง
ควานอันก็บัว
บัวทอง
บัวทองก็เป็นช้างพลายเนาะ
ใช่
แล้วก็ปู่คำแก้วก็ช้างพลาย
มีแต่เศรษฐี
<laughs> บ่อน้ำมัน
เศรษฐี
<laughs>
คุยกับเศรษฐีอยู่ได้นี่
จะทีมบ่อน้ำมัน จะทีมบ่อน้ำมันครับ
เศรษฐีเศรษฐีที่ยากจน <laughs> ยิ่งถ้าถ้าเปิดบ่อนานนี่อยู่เรียบร้อยแหละความเนี่ย
เออ
ไม่มี
ควานนอนไม่หลับใช่ไหม
ไม่มีเงินใช้
<laughs>
ไม่มีเงินไปหาค่าอาหารสมมติจ้างตกงานด้วยเนาะ
ครับผม ไม่ถ้าถ้าเป็นอยู่ในโครงการเราก็ก็ยังชั่วเนาะ
ครับ
ก็ได้ยังยังได้แบ่งเบาเนาะแบ่งเบาเป็นค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟครับคุณแม่ครับผม ถ้าไม่มีงานไม่มีอะไรนี่ก็คงจะโอ้
แย่
แย่แย่เนาะ
แย่
ถาม ถามไอ้ควานเตี้ยหลักๆไลค์ควานรถ เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์มือถือก็ได้ อ๋อก็ตอนนี้ทำใหม่แล้วครับพี่พี่ ปุ้ยครับผมก็ สามารถบันทึกแล้วก็เพิ่มได้ครับผม
ไอดีไลน์นะ
ไลน์ไลน์นะไลน์นะ ไลน์ก็เพิ่มทางมือถือได้ครับผมวันนั้นอ่าพี่จูนก็ แวะเข้ามา เป็นเพื่อนในไลน์แล้วครับผม ก็เพิ่มทางมือ มือถือครับผม เบอร์มือถือเนาะ
ใช่มือถือครับ
สามารถสามารถเพิ่ม
เพิ่มเป็น
ครับผม
add add ไลน์
ก็ได้แล้วครับผม พี่ปุ้ยก็ <laughs> แต่ไม่ไม่เห็นโชว์เหมือนกันครับผมเนาะตามปกติตามปกติจะบันทึกในนั้นนะควานก็บันทึกเบอร์พี่ปุ้ยไว้ครับผมแต่ ก็ไม่เห็นโชว์ครับ
บันทึกเลยแหละ
ตอนนี้ ตอนนี้ให้น้องเขาแก้ให้ใหม่แล้วครับผมแก้ให้ใหม่แล้ว
อืม
รถไฟนาแรงด้วยใช่ ลาวิทย์แรงด้วย
ขอบพระคุณพี่ปุ้ยครับผมขอบพระคุณที่เมตตาพวกเราสามคนเนาะ
ครับ
พวกเราสามคนตอนนี้ก็เห็นร้านก๋วยเตี๋ยวก็จอดเลยนะควานเตี้ย <laughs> <laughs> เพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้ซื้อน้ำมาด้วยเนาะ
ไม่ได้ซื้อ
น้ำก็ไม่มีด้วยคุณแม่เดี๋ยวก็จะ
งบหมดครับ คะแนน
ตัดให้เต็มรถก็จะ
จะกลับไป
แต่แต่ไม่ไม่ไม่ร้อนเท่าวันนั้นที่เรามาสองคนอ่ะโอ้วันนั้นสุดยอดเลย
ออกไปแล้วครับผม ครับ อู้วันนั้น วันนั้นร้อนครับควัน
เดิน เดินตั้งแต่
<laughs> ควันอันบอกว่าอู้ครับ
พอแล้วแหละมา
<laughs>
เอาแค่ไปพอกินก่อนไม่ไม่ไหวจริงๆ
ครับผม ไม่ไม่ไหวแต่วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมน้ำมาด้วยครับผม มาก็มาดูหญ้าดูอะไรก็เข้ามาเลยเนาะ
นี่ครับ ครับ
เข้ามาเลยก็
คือตอนแรกเราก็ยังไม่ได้เห็นสวนหญ้านะว่ามัน
ครับผมก็
หญ้ามันมีเยอะขนาดไหน
ครับ
เราไม่ได้มาดูนาน
อืม
พอมาเห็นก็ ง่าย
ครับผมก็ตัด
ง่าย
พอได้แบ่งกันกินสี่
พอได้กินนี่แหละ
สี่
อยู่บ้าน
ห้าห้าห้าบ้าน
หาบ้าน
อืมห้าบ้าน
พอได้แบ่งกันกินครับ
ครับพอได้แบ่งกันกินเนาะ
พอได้สับกับต้นไม้กินต้นไม้กินอะไร
ครับตัดต้นไม้ไปด้วยเดี๋ยว
บรรเทาไปช่วงหน้าแล้งก่อน
ครับผมก็เอาตัวรอดไปก่อนช่วงนี้พอให้น้องช้างจะ อิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างครับผมอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างครับ
มีมีมีเยอะก็ให้กินเยอะครับถ้าไม่มีก็
ครับผม ครับก็
ต้องหาให้กินเหมือนเดิม
ครับผม ยังไงก็ ฝากคุณแม่ทุกๆท่านครับผมฝากคุณแม่ทุกๆท่านครับ ก็ขอบพระคุณพี่ปุ้ยครับผมที่ เมตตาครับผมขอบพระคุณพี่ปุ้ยที่เมตตาครับผมนี่ใกล้ใกล้จะเต็มรถแล้วครับผมอีกสัก
ครึ่งทางนะครับ
สักสักนิดนึงก็ พอจะได้เพราะว่าหลายบ้านครับผมหลายบ้านก็
ตัดเยอะหน่อย
ตัดไปครับผมก็พอให้ ได้กินบ้านละมื้อสองมื้อก็ยังดีเนาะควานอัน ครับผมก็ขอบคุณควานอันครับผมที่ เมตตาพวกเรา ชาวช้างครับผมตกงานเนาะ ถ้าช่วงมีหญ้าก็ถ้าพวกเรามีก็ควานอันไม่มีก็ ไปบ้านเราได้เลยครับผมไปได้
ไม่ยากหรอกครับรู้รู้รู้แล้วครับรู้แล้ว
ครับผม รู้รู้บ้านแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ครับผมรู้บ้านแล้วก็ควานเตี้ยก็ไม่ไม่ไม่มีหญ้าครับวันนั้นไปซื้อเขาก็
รู้บ้านแล้วครับ
ครับ
นิดเดียวเนาะควานเตี้ยเนาะก็ติดยังไม่ยังยังไม่สูง
นิดเดียวครับ แค่เอวครับ
ได้แค่แค่เอวแต่ก็จำเป็นต้องซื้อครับเพราะว่า
ต้องซื้อเพราะไม่มีหญ้า
ไม่มีหญ้าเพราะว่าหญ้ากำลังปลูกใช่ไหม
เราของเราเลือกไม่ได้ครับ
กำลังปลูกครับ
ครับผมวันนั้นก็เห็นไปสูบน้ำใส่เนาะ
ครับสูบน้ำใส่ครับ
อ๋อ
เราเลือกไม่ได้เนาะ
ปลูกกี่ไร่ควานเตี้ยตัวนั้น
ปลูกได้แปดไร่ประมาณแปดไร่
อ๋อถ้าโตเต็มที่ก็ควานเตี้ยก็กินไม่ทันครับผมกินไม่ทัน
หน้าฝนอยู่
แต่ว่าได้เป็นกันเอง
แต่กลัวกลัวอย่างเดียวครับเดือนตุลา
อยู่ใน
เดือนตุลา
อยู่ในหมู่บ้านอ่ะ อ่าส้มส้มให้โจตะโกไหนอยู่ที่ตรง
พอน้ำท่วม
อืม
วัดป่าบ้านจินดาก็ สองที่
อ๋อ
อยู่ในโครงการก็
ช้างก็ควานอันก็มี
แปดเก้าไร่
มีช้างเยอะเนาะ
เพราะว่าเขาอยู่บ้านประจำ
เอ้ยไม่ใช่มีช้างเยอะมีหญ้าเยอะ
หญ้าเยอะ
มีหญ้าเยอะอยู่แต่ว่าตัดแค่ได้แค่ครั้งเดียว
ครับผม ตัดได้ครั้งเดียว
ถ้าเราไปตัดช่วงนี้ก็คือหน้าฝนไม่ขึ้นเลย
มัน
ว่าจะถึงหน้าฝน
อ๋อกว่าจะถึงหน้าฝน
มันแห้งแห้งตายไปเลยไม่มีขึ้นเลย
อ๋อครับผมเดี๋ยวก็มาครับผมฝนก็มาเพราะว่าตอนนี้ฝนอยู่กรุงเทพ
เหมือนห่างไปนานแล้วนะ
ก็
วันนี้ก็ว่าพายุเข้า
ก็ฝากพี่ปุ้ยไล่ฝนมาทางนี้บ้าง
ส่งเคอรี่มาก็ได้ครับ
<laughs> ฝากไล่ฝนมาทางสุรินทร์บ้างครับผมเพราะว่าตอนนี้ที่ที่สุรินทร์แห้งแล้งมากครับผมแห้งแล้งมาก
แต่ถ้าฝนมานี่แตกขึ้นอยู่เด้ดิ
ครับนี่ก็ โอ้ถ้า พื้นที่ตรงนี้ถ้าช้างสองสามเชือกก็กินไม่ทัน
สบายครับพอดีเลยครับ
ครับผม กินไม่ไม่ทันเนาะประมาณสี่ไร่ได้เนาะตรงนี้สามไร่สี่ไร่ได้เนาะ
แต่ส่วนนี้เราก็ตัด เราตัด คือเราจะพาพาควานมาตัดให้มันตัดหมดปุ๊บให้มันขึ้นมาปุ๊บเราก็ซื้อไว้ต่อ
ครับผม อืม
ซื้อไว้ต่อ
ครับ ดีดีเนาะ ก็ฝากควานอันด้วยครับผมถ้ามีเยอะก็แบ่งมาทางควานรถควานตะควานเตี้ยบ้างเพราะว่า <chuckles>
ได้ครับผมถ้าเหลือกิน ถ้าเหลือกินเหลือใช้เดี๋ยว
หาหายาก
เออ
ก็จะแบ่งไว้ให้ครับ
ครับ <chuckles>
แบ่งให้ตลอดครับ
ขอบพระคุณมากๆครับผม
มีกินก็แบ่งไม่มีกินก็แบ่งเหมือนเดิม
ครับผม ก็พึ่งพาอาศัยกันเนาะ
ครับผม
เราคนเรายังไม่มีก็อาศัยคนที่มีไปก่อนเนาะ
ก็คือว่าช้างเราแบบ ว่าช้างเราลำบากเราไปเจอคนที่เขาลำบากจริงๆเราก็แบบเห็นใจเหมือนกันครับเห็นใจเหมือนกัน
ครับผม ครับ ครับ แต่แถวบ้านเราก็ไม้อะคงจะไม่เหลือเนาะ
ไม่เหลือไม่มี
แต่แถวบ้านเรามันจะหาซื้อยากนะเพราะว่าเราซื้อไม่ทันอีกอย่างเดี๋ยวนี้เขาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันเยอะ
ครับ ครับ อืม ควานควานก็ปลูกไว้ครับผมปลูกไว้แต่ว่าก็ยังไม่ไม่โตครับผมเพราะว่าแห้งแล้ง
แรงแรงมากครับ
ครับผมก็ยังไม่กล้าตัด
ครับก็
ตัดไปก็จะได้ครั้งเดียวอย่างว่า
ครั้งเดียวครับ
เหมือน เพราะว่าควานก็ปลูกสองสามรอบแล้วนะครับ
ลงทุนเยอะครับแต่ได้ผลน้อย
หญ้าใช่ ได้กินครั้งสองครั้งครับ เสียดายหญ้าบางบางทีเราลงทุนปลูกไปเยอะเนาะไหนจะเป็นค่าจ้างไหนจะเป็นค่าไถ ไหนจะเป็นพันธุ์หญ้าที่ที่หนักมากๆก็คือพันธุ์หญ้าเนาะ
ยาก พันยากครับหนักมากครับ
ครับหนักหนักหนักควานเตี้ยปลูกเก้าไร่ลงทุนไปเท่าไหร่
เยอะครับเยอะหลายหมื่นคะแนนนะครับ
หลายหลายหมื่นคะแนนเนาะ
ครับของพันยาก็เกือบเกือบสองหมื่นคะแนน
ของความอ้วนที่เขา
เฉพาะพันธุ์หญ้าเนาะช่วงที่เราไม่มีไม่รู้
มึง
ไม่มีครับก็
ทำไงเนาะ
ที่ไอ้
ต้องซื้อครับ
ครับผม
นัตโตกันนะเขาบอกกี้เขานบนมาจีปัจจิละ
ว่านะ
เขาปามาเขาอีอ้วน มันมื่นบ่
หมื่นหกไหม
พันสองมันหกบ่
ไอ้ที่ไอ้ที่ไปไป
ที่เขาตัดไปเนี่ยก็
บ้านสโนว์บอก
อยู่นี่อ่ะ
ฮะ
อยู่ที่มันนี้อยู่ตรงซุ้มประตูอ่ะ เขามีตัวนี่ละ คอนโตโรกี่ละคอนโตพันสองวิโจกี่ละ
อ๋อ
ตอนนั้นอ่ะ
เขาลงกี่ตันมานั้นเขาว่าลงหลายตันนะ
หมื่นกว่า หมื่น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 
อืม
นั่นไม่เต็มสวนเลย
สิบตันนะสิบตันนะ
ไม่เต็ม
โอ้ อืม
ได้ประมาณสองสองสามไร่มั้ง
นี่ถ้าถ้าช่วงปลูกนี่พอดีเลยเนาะ
พอดีครับนี่ปลูกดีเลย
อืม ปลูกพอดีเลยนี่
อยากได้พันธุ์นี้ไปปลูกที่นี่
ครับเพราะว่าพันธุ์นี้
มันแรงดี
เหมือนจะมันทนแล้งดีนะ
แรง
พันธุ์นี้แต่ว่า
ยังยังเขียวอยู่เลยครับ
ครับผม อย่างนี้ถ้าเราไปรดน้ำไว้ก็กินหมดเนาะวันนั้น
กิน
กินได้นานคือว่า
ครับผม รดน้ำให้มันชื้นๆหน่อยก็กินหมดครับ
มันยากเขาไม่เหี่ยวครับไม่เหี่ยวไม่แห้ง
อืมครับ วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วคุณแม่ครับผมก็หิวข้าวแล้วครับเดี๋ยวก็ควานก็จะ
ลุยต่อครับ ลุยต่อครับ
ตัดตัดอีกนิดนึงก็
อะไรนี่มัน
ครับผมก็จะไป
ตัดต้นไม้
ตัดต้นไม้ต่อแล้วก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
ต้องมีครับควานนี่ มันต้องมีครับ
<laughs> ก็ต้องต้องมีสักร้านแหละเนาะควานอันสามสิบ
หรือว่าจะเข้าไปกินในเมือง
โอ้ไม่ไหวแล้วมันอยู่ใกล้เมืองแล้วเนาะตรงนี้
เออ
ใกล้เมืองครับ
<chuckles> ครับผมตอนนี้ตอนนี้ก็อยู่ใกล้เมืองครับคุณแม่ครับผม
และถ้าเราเข้าไปเที่ยวเราเป็นสัตว์นะเราไปเที่ยว
<chuckles>
เข้าไปเลย
ไปชุดนี้คงไม่ดีครับผมอืม อืม
ไม่ใช่เขาจะว่าเรามาปล้นโง่หรอก
อืม ไม่มีอะไรไปเที่ยว <chuckles> <laughs> เอาให้หญ้าเอาให้ได้หญ้ากลับบ้านแล้วก็ต้นไม้กลับบ้านก็ดีใจแล้วครับวันนี้ก็
ครับ เดี๋ยวน้องช้างจะรอนานไหม
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะ
เที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้วบ่
น่าจะ
ครับผมยังไงก็ขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านครับผม
ใกล้ๆครับผม
ขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านที่เมตตาขอบคุณพี่ปุ้ยครับผมที่ เอ่อ
ให้
ช่วยอาหารเนาะ <laughs> ครับผมเมตตาพวกเราก็ขอบพระคุณมากๆครับขอให้พี่ปุ้ยและครอบครัวครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับผมแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านครับผมที่แวะเข้ามาเยี่ยม
ให้เมตตานะครับเมตตา
ชม อ่าช่องพลายสมโชคครับผมวันนี้ก็มาตัดหญ้าครับคุณแม่ครับผมยังไงก็ ฝากคุณแม่ทุกๆท่านครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผมเดี๋ยวควานก็ต้องขอตัว ตัดหญ้าก่อนเนาะหิวข้าวแล้วข้าวเช้ายังไม่ได้ยังไม่ตกถึงท้องเลยใช่ไหมควานอัน
ครับผม
น้ำก็ไม่ได้เอามาครับผมก็ เป็นภารกิจที่รีบเร่งครับผมรีบรีบรีบหน่อยครับผมก็จะได้กลับแล้วคุณแม่ครับผมก็ ไม่มีอะไรครับผมก็ขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ครับคุณแม่ครับผมสวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านครับสวัสดีครับผม
ครับ หัวออกก่อนจริง